จอตัวนี้ไม่ได้เอาไว้แค่ทำงานเพียงอย่างเดียว สามารถเล่นเกมด้วยบอกเลยว่าแจ่มมากครับ จอตัวนี้นะครับมาจากค่าย AOC ตัวนี้คือ AOC 24V5 ขนาด 24 นิ้ว Full HD แบบ IPS ครับ เอาจริงตัวนี้ผมชอบมันเลยนะ คือดีไซน์ ผมชอบดีไซน์มาก ดีไซน์มันดู modern ปกติเราเจอแต่เกมเมอร์เกมเมอร์เกมเมอร์แต่อันนี้มันเป็นสไตล์แบบ modern แล้วมันดูแบบดำดุผมชอบความเท่ของมันมากนะครับ เริ่มต้นจากตัวขาก่อนเลย ตอนแรกที่ผมแกะออกมานะ ผมนึกว่าพลาสติก
เหล็กแท้ๆ แล้วมันมี texture
เหมือนทรายอะรูปแล้วมันสากๆหน่อย ส่วนขานะครับตัวนี้เขาก็ทำช่องมานะ เอาไว้เก็บสายนะครับ ดูเป็นระเบียบหน่อยนะครับ แต่ที่สำคัญคือขาเนี่ยปรับได้หลายองศาเลย คุณจะปรับซ้ายปรับขวาเงยขึ้นเงยลงขึ้นลง หรือแม้กระทั่งคุณปรับจอให้มันเป็นแนวตั้งโคตรดี และส่วนของจอครับมันคือความบางที่แท้ทรูดูขอบดิ น้อยมากนะ ขอบน้อยมากและยิ่งดูข้างครับ ผมวัดจากนิ้วก้อยผมนะ เท่านิ้วก้อย ด้วยความที่มันบางอ่ะ มันก็เลยดีอย่างหนึ่งคือว่าเวลาคุณจะต่อ 3 จอ เต็มตาภาพมันจะแบบต่อกันอ่ะภาพมันจะไม่แบบโอ้โหหลุดห่างอ่ะ อันนี้คือแบบโคตรฟิน มาพูดถึงเรื่องโหมดการทำงานบ้างครับ โหมดการทำงานนั้นก็จะมี 2 ตัวหลักๆ 1 ครับ Panel IPS 2 คือตัว Low Blue อันนี้ก็คือตัดแสงสีฟ้า เพราะ 1 คือ IPS อ่ะเวลาคุณทำงานใช่ไหมคุณก็ต้องการสีชัดทั้งจอ ขอบจอก็ควรที่เห็นชัด คุณจะมองซ้ายจะมองขวามองจากข้างบนสีมันก็ต้องชัดอยู่เพราะนั้นตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะ 2 คือตัว Low Blue Mode มันสำหรับคนที่ทำงานแล้วจะต้องจ้องนานๆคุณก็ใช้ Low Blue Mode ในการตัดแสงสีฟ้าเพื่อให้ถนอมสายตาของคุณผมเลยรู้สึกว่าอันนี้คือโหมดที่ผมชอบมากๆ โหมดทำงานว่ากันไปแล้วคร่าวๆครับเข้าสู่โหมดเกม ซึ่งตัวนี้นะครับให้มาอยู่ 3 อันที่ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนเล่นเกมได้ด้วยนะ ก็คือตัว Hertz ครับ Hertz ให้มา 75 Hz ต่อมาก็คือตัว Game Color นะครับและอันสุดท้ายครับก็คือตัว Adaptive Sync ในการเล่นเกมโอเค 75 Hz มันก็ลื่นในระดับหนึ่งเล่นเกมได้แต่เล่นเกมไม่หนัก แต่ตัวนี้เพิ่ม Adaptive Sync เข้ามา Adaptive Sync ครับมันก็จะช่วยความไหลลื่น smooth แล้วก็อย่างหนึ่งคือภาพมันไม่ฉีกขาด แต่ที่สำคัญครับคือเขาให้ตัว Game Color มาด้วย Game Color เอาไว้ใช้เวลาคุณเล่นเกมในโทนภาพต่างๆ ตัวนี้สามารถปรับให้สีมันเข้ากับโทนภาพเกมนั้นๆได้ โดยสรุปของผมนะ ผมรู้สึกว่าตัวนี้กลางๆอ่ะ balance อ่ะทำงานได้เล่นเกมได้ อันนี้ตอบโจทย์คุณได้ ราคาตัวนี้มันอยู่ที่ 5,199 บาท เฮ้ยมันอยู่ในสเปคที่แบบคุณรับได้กับการที่คุณมีจอเดียวแล้วก็ใช้สเปคได้ประมาณนี้ ใครที่ชอบจอสไตล์ modern แบบตัวนี้นะ ก็เข้าไปตามที่ Shopee ได้เลยนะครับ พิมพ์ AOC นะ Official Store ตัวนี้ประกัน 3 ปีเต็ม แน่นๆ จุกๆ ครับ บอกเลยว่าแจ่มมากๆ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ ขอให้ดันไปเรื่อยๆเถอะของก็10,000หน่อย จะได้มีกำลังใจนะครับผมฝากไว้ด้วยครับคำสามิดา